หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้มากับฝนเลยนะฝนจะตกแล้วนะครับรีบมาทำคลิปบอกเล่าอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไอ้ GHK GLOCK 34 tti combatmaster นั่นเองนะครับซึ่งจำลองแบบมาจากอาวุธปืนในภาพยนตร์ John Wick Chapter 2 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็ผมทั้งรีวิวทดสอบไปเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาอัปเดตหลังจากที่เล่นไประยะเวลาหนึ่งนะครับมันมีอะไรบ้างมันเกิดอะไรบ้างนะครับก็อย่างที่รู้ไปมีท่อถลอกนั่นเองนะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ดูว่าผมได้ทำอะไรอีกบ้างนะครับแล้วก็อยากจะทำอะไรอีกบ้างจะได้มาเล่าสู่กันฟังพูดคุยกับเพื่อนเนาะมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เล่นมาระยะเวลาหนึ่งนะครับประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็มีนี่นะครับสีถลอกสีท่อนอกถลอกนะครับผมว่ามันเป็นที่การลดตัวการยุบตัวของท่อการขัดกรนะครับก็คือผมว่าเพดานมันหนาเพดานสไลด์อ่ะมันเลยลดตัวได้น้อยนะครับมันก็เลยขูดกันนะแล้วสีคงทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นเหล็กเนาะก็ยังหาข้อมูลอยู่ว่าอาจจะไปทำใหม่หรือไงค่อยคิดอีกทีแต่ถ้าได้ทำก็คงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ประมาณนี้นะครับของ V ของมารุอิของ VFC ยังไม่เท่านี้เลยมันเป็นแค่ขอบๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับเล่นสนุกๆนะครับมันเป็นเหล็กเนาะตัวนี้แล้วก็จุดต่อไปนะครับก็คือนี่ครับคันค้างสไลด์นะครับคันค้างสไลด์แต่เดิมมาเขาให้มาเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นธรรมดาเนาะจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นเหลี่ยมเพชรนะครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับก็หานะว่ามันจะใส่ของอะไรได้บ้างนะครับผมก็เลยเสี่ยงนะครับเสี่ยงสั่งของตัวนี้เป็นของกัดเดอร์นะครับคือผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันเล็กน้อยนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปคุยกับเพื่อนเนาะ วันนี้ก็เลยมาทำพูดคุยทีเดียวนั่นเองนะครับนี่สามารถใส่ได้นะครับแต่เราจะต้องทำการตกแต่งมาเล็กน้อยนะครับนี่ดูนี่ครับอันนี้คือตัวจุดที่เนี่ยเห็นไหมครับแง่งตรงเนี้ยแง่งตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยปลายนิ้วโป้งมันรับกับ ตรงนี้ของ แมกกาซีนนะครับ ซึ่งมันติด ของเดิมอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบที่เพื่อนเห็นเนี่ยมันจะมนๆเห็นไหมครับแต่ของการ์เดอร์อ่ะมันจะแหลมเปียบเลยตรงเนี้ยเนี่ยแหลมเปียบเลยเราต้องมาตะไบ ให้ตำแหน่งเท่ากันกับตัวนี้นะครับก็จะใช้ได้ใส่ได้ปกติไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ ทำงานได้ปกติเลยนะครับของการ์เดอร์ราคาไม่แพงนะเห็นไหมเนี่ย มันทำงานได้ปกติเลยนะครับอันนี้คือจุดที่ผมเปลี่ยนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ คันล็อกสไลด์ล็อกท่อนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้ของเดิมเป็นเหล็กนะครับก็คือมาจากโรงงานเนาะนี่แต่ ระยะตรงเนี้ยเนี่ย มันสั้น เวลาเราปลดอ่ะมันจะปลดยากแล้วมันจะติดมันจะปลดติดอ่ะแล้วถ้าเกิดเราใช้เล็บมันจะฉีกนะครับผมก็ฉีกนะผมเลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นี่ งานของ Guarder นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Glock 17 นะครับ Gen 4 แต่มันใช้กันได้แหละครับ ผมก็เลยเสี่ยงสั่งมาอีกแล้วนั่นเอง ตัวนี้เป็น steel นะครับ เป็นเหล็กแท้นะครับ เหล็กจริงๆ เหมือนกับตัวเดิมมันเนาะ ก็จะมีความยาวขึ้นทำให้เราปลดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ใช้กันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ใส่เรียบร้อยเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นนี่ผมถอดสไลด์ไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ จุดต่อไปนะครับก็คืออย่างที่คุยไปว่าความแม่นยำนั่นเองนะครับ ในความแม่นยำอ่ะ มัน เราอาจจะยังไม่พอใจเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคก็ถือว่าใช้พอได้นะครับ แต่เราก็ไม่พอนั่นเองนะ ผมก็เลยหาข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่เข้ามาเนาะ ที่จะใช้กับมันได้ก็ต้องเป็น pattern แบบ 17 เพราะ 17 มันเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็เลยหาข้อมูลเห็นเขาใส่ของ Maple Leaf กัน แต่ตอนที่เขาใส่เขาจะเปลี่ยนนี่ด้วย เรือน hop นะครับ แต่ผมอ่ะหาเรือน hop ในไทยไม่มีเลยนะครับ หมดนะครับต้องสั่ง pre-order ผมไม่อยากสั่งนะ ผมก็เลยเสี่ยงอีกแล้วสั่งแบบนี้มานะครับ ปรากฏว่าเสี่ยงครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คือมันไม่สามารถใส่ได้นะครับ คือไอ้ยาง hop ตัวเนี้ยมันหนา พอใส่กับท่อเนี้ยยิ่งแบบมันจะหนากว่าตรงเนี้ย พอเราปิดเนี่ยมันจะปิดไม่สนิทนะ ตรงเนี้ยปิดไม่สนิทแล้วก็เรือไอ้วงล้อปรับ hop อ่ะใส่ก็ไม่ใส่ไม่เข้านะครับมันติด ผมก็เลยมีความพยายามแบบจะขัดด้านในอะแต่พอผมทำไปผมว่าเฮ้ยมันจะเสียตำแหน่งนะ เดี๋ยวรอของแต่งคือเรือน hop ตัวนี้เข้ามาก่อนนะ เรือน hop Maple Leaf ตัวนี้เข้ามาก่อน หรือว่า pre-order ไปก่อนแล้วค่อยทำค่อยลองทำดู ผมก็เลยหยุดไว้ไม่ทำนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมใส่ของเดิมนะครับ ตอนแรกถอดมาดูแล้วแหละครับ มันจะต้องทำหลายอย่างไม่อยากทำนะครับกลัวเสียหายเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยังไม่มีอะไหล่ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ก่อนอย่างนี้ก็ยังพอยิงเล่นได้นะครับ โอเค อันนี้คือที่ผมทำไปเนาะต่อไปที่เจอก็คือ เวลาเราพอยิงลูกหมดค้างเปลี่ยนแม็กเนี่ยพอเราปลดดึงแล้วถอยกลับเนี่ย มันติดนะบางทีนะ ผมก็ดูว่ามันติดอะไรนะ สปริงก็แข็งนู่นนี่ก็ไม่น่าจะติดนะ ปรากฏว่าผมไปดูในนี้ครับเนี่ย มันมีเศษอลูเศษโลหะเศษอะไรเต็มเลยอ่ะไม่รู้มาจากไหนผมคิดว่ามันน่าจะมาจากภายในป่ะไม่รู้ที่เขาชุบอะครับมันเป็นเหมือนทองแดงด้วย น่าจะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็เป็นเศษติด แล้วผมก็เลยคิดว่าพออันเนี้ยมันบริหารงานมันทำงานเนี่ย มันถอยมาอย่างเงี้ย มันอาจจะมีการถอยหรืออาจจะมีผิดตำแหน่งแล้วมันไม่คืนมันไม่กลับไงเพราะมันไปติดไอ้พวกนี้ที่เศษในเนี้ย เวลาสไลด์วิ่งมาเนี่ยมันก็เลยไปติดนิดนึงนะครับ ไม่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ในความคิดผมนะ ผมก็เลยทำการทำความสะอาดเช็ดล้างให้หมดเกลี้ยงนะ แล้วก็ทดสอบเล่นดูปรากฏว่าหายไม่ติดละปกติละแต่คิดว่าในอนาคตต่อไปเล่นๆไปมันก็จะเป็นอีกครับ เพราะว่ามันมีการเสียดสีอย่างนี้ตลอดเวลาพอเรายิงเล่นเนาะมันก็ต้องมีเศษมีอะไรออกมา แล้วมันอาจจะติดอีกแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็คอยเช็คดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Glock 34 นี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเจอและก็สิ่งที่ผมทำนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวอัปเดตสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Glock 34 tti combatmaster จากค่าย GHK นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเป็นข้อมูลเนาะเผื่อใครมีตัวนี้หรือเผื่อใครอยากจะมีตัวนี้ถ้าเกิดเข้ามาต่อไปในอนาคตนะครับ จะได้ เป็นข้อมูลเก็บไว้นะครับว่ายังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในสมัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ